เอาละครับผมและนี่คือช่วงรายการพิเศษรายการเลยนะครับผมพิเศษเลย นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นภาคเฟลภาคมวยปั้มหรือภาคการ์ตูนหลายๆอย่าง อย่างเช่นลาวาอย่างเงี้ยผมจะพากลงในเอ่อ playlist playlist ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยว เราจะพากกันแบบมั่วๆไปเลยว่าพากเล่นๆเผื่อท่านผู้ชมเบื่อในช่องผมอาจจะ มีอะไรที่น่าเบื่อนะครับผมหรือว่าให้ดูเดี๋ยวไปชมกันว่ามัน นี่เออก๋วยเตี๋ยวมาส่ง แม่งอะไรกันมีใครมาเซอร์วะ เอ๊ะ เนี่ย เดินเข้าซอยไปกูอยากเข้าซอยอ่ะไม่ใช่ละไอ้สัส ใครวะจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวกูเลย
อืม อืม โอ้ ว่าไง
มึงจะหั่นหมูใช่ไหม
อืม อืม
อืมต้องเจอกระบอกฟาด
อืม
เย็นตาโฟ มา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 
เฮ้ยนั่นมันตะเกียบไหมนั่นน่ะ
ตะเกียบพ่อง หน้ากูเล่นไหมสัส
เออกูก็ไม่เล่นนะ
อืม สรุปมึงจะหั่นหมูแดงใช่ไหม
เออเออเออโอ้โหเสียงอะไร
ใครชักแรงมา
เออ
เฮ้ยไม่รับใช่ไหมไอ้สัส
แป๊บนึงนะ นี่กูไปแล้ว
กูก็ไปแล้วกูตรงกูเตี๋ยวกูไม่สนแล้ว
โอ้ โห
เฮ้ยโอ้ แทงแทงกูจ่อจ่อกูจะหลบหลบ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
กูจะกูจะหมูแดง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 
โอ้ โห ไหนหมูแดงมึงอ่ะ เออ
เสื้อเสื้อกักกู
หมูแดง
หมูแดงหมูแดงเอ้ยเจอเอ้ยเจอบะหมี่เลยบะหมี่
โอ้บะหมี่เหลืองบะหมี่เหลืองกูบะหมี่
บะหมี่บะหมี่บะหมี่พ่อบะหมี่พ่อเย็นตาโฟเท่านั้นที่ครองโลกเอ้ยเดี๋ยว
บะหมี่บะหมี่ โอ้ยดู โอ้ย ไอ้
กูจะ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 อ๋ออย่าหลบกูหลบได้กูหลบได้เอ้ยนี่อันเนอะอันเนอะ
โอ้เจ้าเที่ยวปลาข้าววะดา โอ้เจ้าโอ้โอ้จ้า
เมื่อยมือละเมื่อคืนนี้เฮ้ยจะ
โอ้จ้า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 โอ้จ้า
กูลูกผู้ชายตัวจริงแต่กูไม่มีกระทิงแดงเอออัด
โอ้เจ้า โอ้เจ้าโอ้เจ้า
เออ
ระวังหมูโอ้จ้าโอ้โอ้โอ้น้ำมันหมูโอ้โอ้หมุนโอ้จ้า
น้ำมันหมูน้ำมันหมูกูฟาดคอ คอหมู เดี๋ยวเดี๋ยวกูฟาดตรงไหนวะเฮียกูมองไม่ทันไอ้สัสโอ้ยเออ
มึงมันมึงมันมึงมันมึง มึงมามา ว้า
กูระเบื่อกูละกูระเบื่อจิ้มจักรแล้จิ้มจักรแล้ฟาดแม่งเลย
โอ้
เจ็บไอ้สัส
โอ้ยแม่งเอ้ย
นี่ พลังแห่งตะเกียบ
พลังแห่งหมูทอดเอ้ยคนละเรื่อง
หมูทอดหมูหมูทอดหมูทอดไม่ใช่
โอ้ จ้า มึงมันมึงมันหมูแดงหมูแดงหมูแดงโอ้จ้า
ไม่ได้แดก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  แน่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 มึงได้ดูคลิปเด็ดยัง มึงได้ดูคลิปเด็ดยัง
แล้วแม่
เอ๊ะ
กูจะ
เออ
ไม่ทำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นอะไรที่มันเป็นเหี้ยอะไรมึงพูดภาษาคนไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยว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 กูเมื่อยมือเลยคืนนี้ไอ้เหี้ย มึงฟาดกับฟาด
มึงฟังไม่ได้
มึงไม่ได้ฟาดไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
มึงไม่ได้ฟาดไม่ได้ฟาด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 
ทำได้กู โอ้ โอ้โอ้โอ้
มึงเป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
โอ้ โอ้ ของกูของกูของกู
เออเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเออ
เอาโอ้ยมีกูเอาไหม
เออ มีถ่านหมูแดงกูไม่ได้แดกไม่ได้แดกเย็นตาโฟกระจายไม่ให้ไม่ให้แดกไม่แดก
นี่แหละไอ้หมูแดงหมูแดงกู มึงต้องเอาหมูแดงมาให้กูก๋วยเตี๋ยว
ร้านกูไม่รับคนอย่างมึงเออเออฟาดฟาด
ก๋วยเตี๋ยว ว้านี่แหละโอ้
อะไร ตีแม่ง
ย นี่แหละนี่เอา
พลังแห่งตะเกียบพลังแห่งตะเกียบ
โอ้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 อะ
พลังแห่งตะเกียบ พลังแห่งตะเกียบ
เนี่ย
พลัง
อ้าวโอ้
ตะเกียบฟาดหน้าแม่ง
โอ้ โอ้ผมกู
ยังไงยังไงยังไง
ผมกู ผมกู
ยังไง ยังไง
ทำมาตั้งห้าร้อยกิโลมึง
ยังไงหมูแดงมึงอะ
มึง เออเออ
กูมือเปล่าแล้วเว้ยโอ้จืดว่าตายังไง
มือกู
ยังไงแทงแม่ง
โอ้ยอ๋อ
มองหน้ากูเย็นตาโฟกระจายเย็นตาโฟกระจายเดี๋ยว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  ยังไงมึงยังไงเฮ้ยอืม
เดี๋ยว
เย็นตาโฟมึงอะ
กูเปลี่ยนใจแล้ว
จะกินอะไร
กูกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เออ
ก็ได้ ถ้างั้น ขอแจกเย็นตาโฟ เฮ้ยรำคาญแม่งเหลือเกิน เมื่อยมือชิบหายเลย แม่งจะฟันก็ไม่ฟันไอ้สัส ไปละขายของ จะกงสกักกูไปสนละแม่งฟันกูยับเลยไอ้เหี้ยเอ้ย